บทที่76พิคุแต่เวลานี้ปัญหาใหญ่ของเธอคือเธอจะทำอย่างไรให้ผู้คนส่วนใหญ่สามารถรับรู้และรู้สึกถึงการเป็นจิตพุทธ,ธานี้ให้ได้มากที่สุดมากกว่า เพราะไม่ว่าจะเป็นยาจกขอทานก,ากรรมกรไม่ว่าจะเป็นมหาเศรษฐีราชามหากษัตริย์ทุกคนล้วนตกอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์จำเพาะของโลกใบนี้ทั้งสิน้นทุกคนต่างไม่รู้ว่าตนเองคือใครมาจากไหนมาทำอะไรและจะกลับไปที่ไหนเหมือนกันทุกคน ดังนั้นในฐานะที่พวกเธอคือผู้ที่รู้แล้วในฐานะที่พวกเธอคือผู้ที่ตื่นจากความหลับไหลนั้นแล้วในฐานะที่พวกเธอได้ปลดเปลืองพันธนาการจนทำให้จิตของเธอเป็นอิสระและรู้สึกถึงความเบิกบานได้แล้วบัดนี้เธอคือผู้ที่ได้ชื่อว่า เป็นผู้รู้แจ้งเธอคือผู้ที่ได้ชื่อว่ามบรรลุสัจธรรมสูงสดุดเพราะเธอคือพระเจ้าเธอคือพุทธะไม่มีสิ่งใดจะสูงสุดไปกว่านี้อีกแล้วนับจากนี้ไปหากเธอเลือกที่จะเป็นเพียงผู้รู้แจ้ง แต่เธอไม่บอกวิธีการเป็นนี้กับผู้คนเลยเธอก็จะเป็นเพียงปัจเจกพุทธ,ธะเพราะเธอไม่สามารถสร้างผู้รู้แจ้งคนใหม่ได้หากเธอปรารถนาที่จะเป็นมากกว่าผู้รู้แจ้งเธอจะต้องส่งมอบสิ่งที่เธอได้รับมานี้กับผู้อื่นดังนั้นจึงมีทางเลือกใหม่มาเสนอเธอจะเป็นปัจเจกพุทธ,ธะ หรือเธอจะเลือกเป็นพุทธเจ้าหากเธอเลือกที่จะเป็นพุทธเจ้าเรามาร่วมมือการถ่ายทอดเรื่องนี้ให้แก่ชาวโลกอย่างที่เธอได้รับจากฉันในวันนี้ข้าพเจ้าเลือกที่จะเป็นพุทธเจ้าขอรับอาชิตะที่นางอยู่ใกล้สุดพูดเป็นคนแรกหลังจากนั้นคนอื่นๆจึงพูดตามข้าพเจ้าเลือกที่จะเป็นพุทธเจ้าขอรับ เป็นพทธเจ้าขอรับเป็นพทธเจ้าขอรับเสียงของคนในวงสนทนาพูดขึ้นพร้อมๆกันดีแล้วท่านผูเ้เจริญทั้งหลายในเมื่อเธอั่นวาจาเช่นนั้นนับจากนี้เป็นต้นไปฉันจะเรียกเธอทุกคนว่าพิคุซึ่งหมายถึงผู้ที่อาสามาเปิดเผยความรู้นี้ของพระเจ้าหมายถึงผู้ที่อุทิศตนทั้งชีวิต เพื่อการทำงานนี้หมายถึงผู้ที่ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวสลาความสุขทางกายออกเดินทางจะเล็กไปยังที่ต่างๆเพื่อเผยแผ่การเป็นพุทธ,ธะ จากนี้ไปไม่มีเรื่องใดจะสำคัญไปกว่านี้อีกแล้วเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องลาบศยรรเสริญจะเป็นเรื่องรองสำหรับพิขุต่อไปนี้พวกเธอจงเป็นพิขุผู้มีร่างกายเป็นมนุษย์แต่มีหัวใจเป็นพุทธะพิขุผู้ที่หยุดการสแสวงหาความรู้จากภายนอกพิขุผู้ประจักษ์แจ้งถึงพุทธะที่อยู่ภายใน และมีความปรารถนาที่จะทำให้ทุกคนสามารถเป็นพุทธ,ธาได้เชกเช่นเดียวกันพระพุทธเจ้าพูด่านโพเชครับนี่คือพิธีการบวชพระสงฆ์ของพระพุทธเจ้าในสมัยนั้นหรือครับผมถามแทรกถูกต้องแล้วในช่วงแรกของการบวชจะมีเท่านี้ คือเป็นแค่การประวลรนาตัวที่จะมาเป็นภิกขุในคืนวันนั้นมีผู้ได้ยินการสนทนาของพระพุทธเจ้ากว่า200คนแต่มีผู้เข้าใจเนื้อความสำคัญและประจักษ์แจ้งได้98คนส่วนใหญ่เป็นหัวหน้าดาบทซึ่งมีบริวารติดตามรับใช้นับร้อยคนหลังจากนั้นหัวหน้าดาบททุกคน ก็ได้ไปถ่ายทอดคำสอนนี้แก่บริวารที่รับผิดช,ชอบอยู่บางคนที่ยังมีความสงสัยในหลักการก็รวมกลุ่มปรึกษาแลกเปลี่ยนกันบางกลุ่มก็มาขอพบพระพุทธเจ้าเพื่อสอบถามข้อข้องใจตลอดหนึ่งสัปดาห์เต็มช่วงเวลานั้นเราคนาด,ดาบทกว่า16,000คนและคารวาสอีก2,000คนมีผู้ที่ตัดสินใจเลือกเป็นผู และตัดสินใจบวชเป็นภิกขุกกับพระพุทธเจ้าทั้งหมด18,000คนในช่วงเวลาดังกล่าวพระยาอาโศกได้สั่งการให้เตรียมผ้าย้อมขมิ้นชันสีเหลืองไว้เป็นจำนวนมาก เพื่อใช้ประกอบพิธีบวชหมูโดยมีเจ้าผู้ครองนครไผ่สาลีและพระยาอาโศกเป็นประธานพิธีจึงถือว่าเป็นพิธีบวชหมูที่มีภิครูจำนวนมากที่สุดเป็นครั้งแรกของพระพุทธศาสนาท่านโพเชอธิบาย ท่านครับการบวชครั้งนั้นทุกคนก็ยังไม่ได้โกนหัวอย่างที่ท่านบอกในตอนแรกใช่ไหมครับเพราะดูจากภาพที่ผมเห็นทุกคนยังมีผมเหมือนเดิมผมถามใช่แล้วเพราะวัตถุประสงค์ในการบวชในช่วงต้นๆของพระพุทธเจ้าคือการเดินทางไปเผยแผ่วิธีเข้าถึงสัจธรรมจากการเป็นพุทธะภายใน ดยมีสัญลักษณ์ของนักบวชในพุทธศาสนาคือจากแต่เดิมห่มผ้าฝายสีธรรมชาติเปลี่ยนมาย้อมด้วยขมิ้นสีเหลืองสดและถือบาทโลหะอีกหนึ่งใบซึ่งในสมัยนั้น คนที่เป็นดาบทส่วนใหญ่จะมีบาทไว้สำหรับบินทบาทและใช้สอยทุกคนอยู่แล้วส่วนเรื่องการโกนหัวนั้นอย่างที่บอกไปแล้วว่ามันเกิดขึ้นหลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพานไปแล้วแต่เรื่องนี้ก็มีที่มา จากจุดเล็กๆที่สามารถขยายกลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติถึงวันนี้เนื่องจากการตัดสินใจของคนกลุ่มหนึ่งในช่วงที่พระพุทธเจ้าปรินิพานเรื่องราวเป็นอย่างไรครับผมถามทันทีในคืนก่อนที่จะมีการถวายพระเพลิงพราศพของพระพุทธเจ้าเหล่าพิขูที่ติดตามพระพุทธเจ้าในเวลานั้น รวมกับภิกขุที่รู้ข่าวการปรินิพานของพระพุทธเจ้าที่สามารถเดินทางมาร่วมพิธีถวายพระเพลิงได้รวมแล้วเกือบ500คน พวกเขาต่างต้องการแสดงออกถึงความกตัญญูต่อพระพุทธเจ้าหนึ่งในนั้นคือพระมหากัสสปะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการประกอบพิธีกรรมสมัยที่เป็นพรามได้เสนอให้พิขุทุกคนในที่นั้นพร้อมใจการแสดงการไว้อะไรต่อหน้าพระศพของพระพุทธเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย ด้วยการโกนผมและโกนคิ้วโดยพวกเขาตกลงกันว่าจะถือการโกนหัวอย่างนี้ไปตลอดชีวิตคือวันนั้นเองพวกเขาจึงช่วยกันโกนผมและโกนคิ้วให้กันและกันเช้าวันรุ่งขึ้นประชาชนที่เข้ามาร่วมพิธี จึงได้เห็นภาพของบุรุษชุดเหลืองโคนหัวนั่งเรียงรายต่อหน้าพิธีศพอย่างร้อมเพรียงจนทำให้พวกเขารู้สึกซาบซึ้งและเห็นถึงความกตัญญูที่มีต่อพระพุทธเจ้าอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน และเมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้เหล่าพิุดทุกคนที่รู้ข่าวในภายหลังถึงแม้ไม่ได้ไปร่วมในพิธีศพต่างก็ปฏิบัติตามด้วยความสมัครใจและถือการโกนผมเช่นนี้สืบมาจนถึงปัจจุบันท่านโพเชออธิบายอ๋อเข้าใจแล้วที่มาเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วเหตุการณ์นับจากนี้เป็นอย่างไรต่อครับผมถาม หลังจากพิธีบวชคณะของอะชิตาเสร็จแล้วพระพุทธเจ้าก็ออกเดินทางต่อไปอยังวิหารเวลุวันใกล้กรุงราชคหึ ซึ่งเป็นเส้นทางขากลับสู่กรุงสาวัตถีพอดีสถานที่แห่งนี้เป็นที่พำนักแรกที่พระเจ้าพิมพิสารสร้างให้แก่พระพุทธเจ้าก่อนที่พระองค์จะย้ายไปอยู่ที่วิหารเชตวันนครสาวัตถียังถาวรเนื่องจากกรุงราชพฤหิเวลานั้นเกิดเหตุการณ์แย่งชิงราชสมบัติและมีการเปลี่ยนแปลงเจ้าเมือง ท่านโพชอธิบายวิหารเวลุวันและกรุงราชคฤห์อยู่ที่ไหนครับผมถามที่ตั้งของกรุงราชครห์อยู่ที่ตำบลทุ่งยางอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถปัจจุบันยังสามารถเห็นล่องลอยความเป็นเมืองหลงเหลืออยู่บ้างทังซากกำแพงเมืองและคูน้ำรอบเมืองส่วนวิหารเวลุวันนั้นตั้งอยู่ทางทิศตะวันตก ห่างจากกรุงราชเกลือไปราวหนึ่งกิโลเมตรปัจจุบันเธอจะรู้จักในชื่อว่าวัดพระแท่นศิลาอาจท่านโพเชอธิบายวัดพระแท่นศิลาอาจที่นี่คือวัดเวลรวันที่เป็นวัดแห่งแรกของพุทธศาสนาใช่ไหมครับผมพูด ใช่แล้วพระอ,องค์เดินทางไปทำไมและมีอะไรเป็นข้อสังเกตว่าที่นี่คือวัดเวลุวันหรือครับผมถามเนื่องจากภารกิจครั้งนี้ของพระอ,องค์คือการเดินทางจาริกไป เพื่อกำหนดจุดสำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของพระอ,องค์ซึ่งวัดเวลวันถือว่าเป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญพระยะอาอโศกจึงเห็นว่าสงควรจะไปฝังพระเกศาธาตุไว้เป็นหลักฐานเพื่อให้พิขุรุ่นหลังได้รู้และสืบทอดต่อๆกันซึ่งวัดเวลุวันสมัยนั้นไม่ได้มีสภาพอย่างเช่นปัจจุบัน ที่นั่นเป็นป่าภายพันธุ์ท้องถิ่นชนิดหนึ่งที่มีความร่มรื่นมีลำใหญ่และตั้งตรงสวยงาม ลักษณะของกอดูสะอาดไม่โลกลงลังตัวลำจะมีฝ้าขาวๆเคลือบอยู่พืนที่แห่งนี้พระเจ้าพิมพิสารมักใช้เป็นที่พักผ่อนอยู่เป็นประจำก่อนที่จะสร้างศาลาไม้ขนาดใหญ่ไว้สำหรับเป็นที่ประชุมและบ้านหลังเล็กๆสำหรับพักอาศัยจํำนวนหลายสิบหลังถวายแด่พระพุทธเจ้า สิ่งปลูกสร้างทั้งหมดเวลานั้นทำจากไม้และไม้ไผ่ซึ่งไม่คงทนถาวรสิ่งที่เป็นถาวราวัตถุมีเพียงไม่กี่ชิ้นได้แก่แท่นเห็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดประมาณ1เมตรคูณสเมตรซึ่งพระพุทธเจ้ามักจะใช้แท่นหินนี้เป็นที่ประทับนั่งพูดคุยกับผู้ที่มาเข้าพบมากกว่าในศาลา เพราะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติกับกระถางทรงสี่เหลี่ยมที่โกรนจากเห็นแบบง่ายๆสำหรับบ้วนน้ำมากกระถางบ้วนน้ำมากอย่างนั้นหรือครับแสดงว่าพระพุทธเจ้ากินหมากด้วยเลอครับผมถามแทรกในสมัยนั้นไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงเด็กหนุ่มหญิงสาวคนเท่าคนแก่จะมีฐานะยากจนหรือร่ำรวย ก็ล้วนกินหมากกันทุกคนเหตุผลที่เขากินหมากนั้นเป็นเรื่องค่านิยมทางวัฒนธรรมและเป็นเรื่องการช่วยแก้ปัญหาในช่องปากเช่นโรคเหงือกโรคฟันผุโรคลามนาดโรคเคลนปาก งยังแก้ท้องอืดท้องเฟ้อขับลมในลำไส้ทำให้ธาตุในร่างกายสมดุลดีดังนั้นสถานที่ไหนที่เป็นชุมชนของผู้คนและต้องการให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยเขาจะต้องจัดเตรียมพื้นที่สำหรับบ้วนน้ำหมากและคลายมากที่เคี้ยวแล้วให้เป็นที่เป็นทางเสมอ และยังมีแท่นหินอีกแท่นหนึ่งตั้งอยู่บนยอดเนินเขาใกล้ๆที่นี่พระพุทธเจ้ามักจะขึ้นไปพักผ่อนยามค่ำคืนโดยเฉพาะในช่วงหน้าร้อนเพราะสามารถรับลมได้ดีกว่าด้านล่างในการแวะไปเยี่ยมวัดเวลุวันในครั้งนี้ของพระพุทธเจ้ากับพยาอโศกพระองค์ตั้งใจจะมาทำสัญ,ญลักษณ์ เพื่อให้รู้ว่าครั้งหนึ่งที่นี่เคยเป็นวัดเวลุวันเท่านั้นเมื่อพระองค์เดินทางไปถึงก็พบกับภาพอันน่าสลดใจวิหารเวลุวันถูกทิ้งร้างไร้การดูแลต้นไม้ถูกปล่อยให้รก ปกคลุมจนหนาแน่นแต่นับว่าโชคดีที่เป็นป่าภัยทำให้วัชพืชขึ้นไม่ได้แต่ลานต่างๆที่เคยคาคลั่ำไปด้วยผู้คน ตอนนี้มีแต่ใบไม้ใบไผ่ทับถมกันศาลาไม้ก็ผุพังหลังคาที่มุงด้วยย้าคาก็สุดโทมเหลือแต่โครงและเสาไม้ที่ยังพอใช้การได้สิ่งที่ยังอยู่ในสภาพเดิมมากที่สุดคือแท่นหินและกระถางบ้วนน้ำหมาก หินทรงสี่เหลี่ยมทันทีที่ไปถึงพญาอาโศกก็สั่งการให้เก็บกวาดลานแท่นหินให้สะอาดและเตรียมขุดหลุมเพื่อบรรจุพระเกศาธาตุโดยใช้หินศิลาแรงที่พอจะหาได้จากละแวกนั้นมาเป็นวัสดุ พระองค์ได้สั่งให้หาหินทรายมาโกนให้เป็นแท่งทรงกระบอกและนำมาเรียงต่อๆกันให้ทรงราว3เมตรเพื่อเป็นเครื่องหมายให้กับผู้ที่จะมาสืบทอดได้รู้ว่าที่นี่มีความสำคัญอย่างไรหลังจากนั้นพระพุทธเจ้าจึงขอให้พิกคุอาสาประจำอยู่ที่นี่3คน เพื่อดูแลวัดแห่งนี้ให้เป็นศูนย์การเผยแพร่หลักธรรมของพระพุทธเจ้าจากนั้นพระพุทธเจ้าก็เดินทางกลับไปยังกรุงสาวัตถีโดยแยกทางกับพญาอาโศกที่เมืองราชคกห์นี้เองท่านโพเชครับเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานั้นทำไมพระพุทธเจ้าถึงทิ้งวิหารเวรุวันให้ร้างไปครับผมถาม